Baby ไม่กัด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  มันเคี้ยว มามี่มามี่ ฉันจะมาพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ของตัวฉันเองอะนะคะเทปนี้จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังว่าทำไมเนี่ยตัวฉันเองเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์เป็นอย่างมากนะคะท่านผู้ชมค่ะนะ จะเล่าเท้าความกลับไปตั้งแต่ตอนที่ฉันยังอยู่เมืองไทยตอนเด็กๆเลยนะคะเพื่อนๆคือตั้งแต่ฉันโตมาเนี่ยสิ่งที่จำความได้ก็คือพ่อเราเนี่ยจะเป็นคนชอบนกนะคะแล้วบ้านที่เราอยู่ที่ฉันโตมาที่ฉันเกิดที่ฉันโตนะคะปัจจุบันเนี่ยคือตอหม้อของสะพานพระราม8นะคะอีตอหม้อฝั่งตรงข้ามกับฝั่ง พระนครฝั่งธนนะคะนั่นแหละคือบ้านเก่าของอีฉันตอหม้อสะพานพระราม8คุณขาโตมาเป็นตึก3ชั้นนะคะจำได้เลยว่าเจ้าของเก่า ชื่อว่าอาโกะนะคะเรียกเขาว่าโกะอาโกะนะคะนั่นแหละ ก็ให้บ้านเราเช่านะคะแล้วพ่อกับแม่เขาก็เช่ากันมาก่อนที่ฉันจะเกิดนะคะโตมาเกิดมาก็โอ้โหนกสารพัดสารพันที่พ่อเลี้ยงนะคะ ความทรงจำในการสูญเสียนะคะสัตว์เลี้ยงตัวแรกของฉันเนี่ยเป็นนกพิราบค่ะนะคะเป็นนกพิราบนกพิราบแบบว่า นกพิราบบ้านๆเนี่ยเพื่อนๆนะคะเอามาเลี้ยงเก็บมาเลี้ยง คือจะใส่ไว้ในกรงอ่ะเพื่อนๆนะคะแล้วนกเราเนี่ยมันไม่สบายวันหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้เราเห็นนกไม่สบายเราก็เอายาแก้ไอคุณค่ะยาแก้ไอเหลืองๆสมัยก่อนนะยาแก้ไอเด็กอะนะเหลืองๆกลิ่นรสชาติเป็นแบบ หวานหวานปลาแรมปลาแรมอ่ะนะคะเพื่อนๆดิฉันก็เอาไปป้อนนกพอป้อนนกปุ๊บด้วยตอนนั้นเนี่ยเราอายุประมาณสัก 4-5 ขวบนะคะจำความได้ยังเด็กๆเลยแหละนกตายค่ะพอนกตายปุ๊บเดินหิ้วปีกนะคะร้องไห้วิ่งลงมาจากชั้น3ยันชั้นล่างนะคะมาบอกแม่บอกพ่อว่านกหนูตายนกลูกตายแล้วนะคะนึกแล้วก็ขำตัวเองตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเพื่อนๆจน มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะพอ พ่อเนี่ยเป็นไวรัสนะคะไวรัส B หรืออะไรเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะคะจำเป็นที่จะต้องปล่อยนกทั้งหมดหลังจากนั้นเนี่ยคือบ้านเราก็ไม่ได้เลี้ยงนกอีกเลยนะคะซึ่งแต่ก่อนพ่อฉันจะเป็นคนชอบนกมากๆนกนี่มีหลากหลายชนิดโดยเฉพาะนกไอ้พวกนกเอี้ยงนกกรงหัวจุกอะไรพวกเนี้ยนะคะตามภาษาคนไทยทั่วไปนะคะเพื่อนๆค่ะนั่นแหละเริ่มมาตั้งแต่นกค่ะพอชีวิตนะคะต้องย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการนะคะจาก กรุงเทพ บ้านโดนเวนคืนสร้างสะพานพระราม8ก็เลยได้ไปอยู่ปากน้ำก่อนอยู่ปากน้ำเนี่ยไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรเพราะว่าไม่ได้มีที่ให้เลี้ยงจนนะคะที่ที่สองเนี่ยก็จะเป็นบนตลาดสดปู่เจ้าสมัยก่อนเนี่ยตลาดสดปู่เจ้าเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะคะเขาจะมีพวก ข้าหมูข้าอะไรพวกนี้เป็นตลาดสดๆนะเพื่อนๆตลาดเหม็นๆตลาดแบบตลาดสดสดมีพี่น้องนะคะประเทศเพื่อนบ้าน มานะคะรับจ้างในตลาดกันเยอะแยะสมัยก่อนตลาดสดปู่เจ้าถือว่าเป็นตลาดที่แบบว่าบีซี่มากเป็นตลาดที่ผู้คนพลุกพล่านมากแล้วหนึ่งในสัตว์ที่อาศัยอยู่ในตลาดก็คือแมวค่ะดังนั้นสัตว์เลี้ยงประเภทที่2ของแชมป์ก็เลยเป็นแมวนะคะช่วงที่อยู่ตลาดสดปู่เจ้าเนี่ยเป็นช่วงที่เราเรียนประถมนะคะ ประถม6นะคะตอนนั้นเรียนประถม6อยู่ที่ ปากน้ำแต่ว่าก็อยู่ที่บนตลาดสดปู่เจ้าก็ต้องนั่งรถ สองแถวแล้วก็ทุกวันที่เรียนเสร็จก็อยากที่จะกลับบ้านมาเพื่อมาเล่นกับน้องแมวนะคะแมวเนี่ยก็เป็นแมวจรจัดนะคะแมวอยู่ในตลาดนั่นแหละแล้วเราก็เอาปลากระป๋องให้มันกินนะคะปลาทูเข่งด้วยค่ะสมัยก่อนเนี่ยปลาทูเข่งเนี่ยจะอยู่เข่งละ10 บาทเข่งละ5 บาทประมาณนั้น ไม่แพงเพื่อนๆคิง10 บาทเนี่ยคือแบบว่าอย่างหรูเลยนะเข่ง5 บาทเนี่ยจะเป็นพวกปลาทูคอหักปลาทูแบบว่าเนื้อแบบว่าไม่ได้สวยแล้วอะไรแบบนี้ก็จะมีเข่ง2 ตัว 3 ตัวนะคะสมัยก่อนกับข้าวไม่แพงไม่เหมือนยุคนี้นะในประเทศไทย นะฉันก็ซื้อปลาทูนึ่งพวกนั้นมาแล้วก็เอามาให้แมวในตลาดคุณค่ะแม่เจ้าเอ๋ยแมวตัวแรกที่มันไม่ไปไหนมันติดดิฉันตามขึ้นมาบนห้องเช่านั่นก็คือแมวตาบอดค่ะแมวตาบอดนะคะตัวนี้เนี่ยฉันตั้งชื่อให้ว่าโชเล่แล้วตอนนั้นเนี่ยตลกชื่อดังเมืองไทยนะคะโชเล่เนี่ยที่แต่งตัวเป็น นะคะ นั่นแหละเป็นผู้หญิงอะนะคะสมัยก่อนเนี่ยคุณโชเล่ตจมูกใหญ่ๆตอนนั้นดังมากคุณขาแมวดิฉันก็เลยชื่ออีโชเล่ก็เลยเรียกมันว่าอีโชเล่นะคะ จนทีนี้เข้าเลี้ยงเข้าเลี้ยงเข้าทีนี้แมวมันก็มาจากไหนไม่รู้เยอะแยะนะคะด้วยความเป็นเด็กที่พ่อแม่ก็ทำงานอาชีพคนขับสองแถวนะคะ สมัยนั้นเนี่ยเพื่อนๆค่ะก็คือเราเข้าใจว่าคนไทยหลายๆคนคงจะทราบกันดีถ้าคุณเป็นหนี้ธนาคารเป็น หนี้เยอะๆเพื่อนๆ จำเป็นที่จะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วงานของที่พ่อฉันทำก็คืออาชีพสองแถวสองแถวเนี่ยคือต้องทำเวลาทำเวลาเท่านั้นนะคะออกจากบ้านแต่เช้าตี 1ตี 2กลับถึงบ้าน5 ทุ่มนอนแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะคะแล้วแต่เนี่ยก็คือเพื่อต้องการให้จ่ายค่านะคะนี่นะเพราะว่าถ้างั้นมันก็เป็นดอกทบทบทบจน หายใจไม่ออกอะเพื่อนๆนะพ่อแม่ไม่มีเวลาให้เราเลยค่ะดังนั้นน้องแมวเนี่ยจึงกลายเป็นครอบครัว ของแชมป์ไปโดยปริยายไปไปมามาเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีแมว โอ้แม่เจ้า ถ้ารวมทั้งหมดนะเพื่อนๆนับไม่ถ้วนจำแต่จำชื่อได้นะ แมวตัวแรกชื่อว่า โชเล่นะคะ ต่อมาก็มี EL อีแปนไข่มุกนะคะ อีเพชรนินจินดานะคะ คือ เยอะมากเพื่อนๆก็คือแมวจรจัดพอเลี้ยงไปปุ๊บมันก็ไม่ไปไหน มันก็ออกลูกออกเต้าพอมันไปออกลูกในตึกมันก็คาบลูกของมันมาไว้ในห้องเรานู่นนี่นั่นเราก็เลี้ยงไปจนวันหนึ่งคุณขาแมวเราโดนวางยาพอหอข้างบนนะข้างล่างมันเป็นตลาดใช่ปะพอแมวมันเยอะเกินเนี่ยทางเจ้าของหอหรือว่าทางใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะมีการ complain เกิดขึ้น คนที่อยู่ในนั้นก็คงจะไม่ชอบไม่พอใจที่แมวคงอาจจะไปขี้ไปเยี่ยวที่ไหนๆก็แล้วแต่ในตึกอาจเขาอาจจะเหม็นขี้แมวเยี่ยวแมวคุณค่ะ เขาก็เลยจัดการวางยาค่ะ เราเห็นแบบว่าเห็นกับตาในวัยเด็กคือเขาวางยาแมวนะคะพอวางยาแมวไม่พอแมวแม่งฉลาดขึ้น กลายเป็นว่ามันมาเราเห็นว่าแมวเราโดนไล่ตีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันไล่ตีเลยนะ เอาแมวใส่กระสอบแล้วตีอ่ะเพื่อนๆ คือคนบางคนแม่งจิตใจต่ำตมเหี้ยตามเลวชั่วช้ามากนะคะทำกับสัตว์คือในวัยนั้นเนี่ยเราเห็นแบบนั้นคือ เราก็ นะคะไม่รู้จะทำยังไงด้วยความที่เราเป็นเด็ก เราไม่มี power ใดๆยังไงก็แล้วแต่ที่จะ protect น้องหมาน้องแมวเรานะคะ ก็เลยจบไปที่ตรงนั้น แต่ว่าก็ยังเหลือแมวอยู่ชุดหนึ่งเป็นชุดสุดท้ายเพราะตอนที่เราได้ย้ายมาอยู่ที่ นะคะซอยปู่เจ้าอีกที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นบ้านไม้แล้วก็มีที่กว้างเลยทีนี้เราก็ไปเอาแมวเรามานะคะ แมวชุดสุดท้ายที่ไม่ได้โดนฆ่าตายนะคะ ก็สองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือตัวผู้ไข่มุกตัวสองก็คือ น้องแป๋นนะคะ น้องแป๋นเนี่ยก็จะเป็นแมวลายๆนะคะ แมวแบบว่าแมวลายทางอะเพื่อนๆนะคะ แล้วทีนี้น้องแป๋นก็ออกลูกออกเต้านะคะ ก็เลยกลายเป็นมีแมวเต็มไปหมดเต็มบ้านเลยค่ะนะคะ แต่ก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็คือไปได้หมามาด้วยนะคะ ก็คือ หมาตัวแรกของแชมเนี่ยชื่อว่าหมั่นโถนะคะ มันเป็นหมาวัดนะคะ สมัยก่อนก็เวลาเราไปวัดด่านสำโรงเนี่ยนะเข้าไปขอหมาจากพระนะคะ สมัยก่อนเนี่ยคนอะไรก็พอเลี้ยงหมาไว้แม่งหมามีลูกก็เอาไปปล่อยกันที่วัดนะคะดึกดึกดึกเอาไปปล่อยกันที่วัดไอเราเนี่ยก็ไปเอาหมานะคะ ดูลูกหมาใส่ ถุงพลาสติกมานะคะเอาลูกหมากลับมาเลี้ยงที่บ้านจนกลายเป็นมีหมาทั้งหมด 5-6 ตัวนะคะ แต่สมัยก่อนนะไม่รู้หรอกเพื่อนๆว่าการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันจะต้องเลี้ยงยังไง feed อะไรเราก็ feed หมดนะคะ ให้อาหารทุกอย่างไม่ได้รู้เรื่อง nutrition อะไรของหมาของแมวเลยสุดท้ายเราก็คิดว่าไอหมาแมวพวกนี้มันอยู่กับเราได้แค่ปีเดียวก็คือแก่แล้วแล้วมันก็ต้องตาย ไม่เคยคิดนะว่าหมาแมวจะอยู่ได้ถึง 10 กว่าปีนะคะเพื่อนๆ ซึ่งหมาในอังกฤษนะเขาเลี้ยงกว่าเขาจะตายนะคะ มันอยู่ได้ประมาณ 10 ปี 15 ปีเลยนะเพื่อนๆ คือตอนนั้นแมวเราปีเดียวตายแล้ว เพราะว่าด้วยการที่เรา feed ทุกอย่างให้อาหารทุกอย่างเศษอาหารนะคะ คนกินยังไงนะคะ คนกินเป๊ปซี่แมวเราเราก็คิดว่าเราก็ให้เป๊ปซี่นะคะ เรายังเด็กอะเพื่อนๆนะคะ จนนั่นแหละนะ คือหมาแมวเป็นนะคะชีวิตจิตใจของแชมป์เลยนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็มีเลี้ยงไก่ชนก็มีนะคะ ก็คุกกันอยู่แบบนี้เพื่อนๆนะคะ เนื่องพ่อแม่ไม่มีเวลาให้เราไงนะคะโอ้ดังนั้นเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าสังคมของ บริบทที่เราอยู่นะคะ เราไม่ใช่ลูกคนรวยดังนั้นเนี่ย การที่เราจะ protect mindset ตัวเราเองนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้อง หาสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เรารู้สึกว่าเราไม่เหงาจะได้ไม่ต้องไปมีเพื่อนที่ ติดยานะคะ หรือว่าทำอะไรไม่ดี เราก็เลยคลุกคลีอยู่กับหมากับแมวอย่างมีความสุขทุกๆวันหลังจากเลิกเรียนเสร็จก็จะกลับมาบ้านหาพี่หาน้องฉัน พี่น้องของฉันก็คือหมาคือแมวนะคะ นั่นแหละนะคะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปเลยกลายเป็นคนรักหมารักแมวค่ะนะคะ จนมาได้มีตัวนี้ถือว่าเป็นหมาตัวแรกนะคะ น้องหมาตัวแรกที่จะมีในอังกฤษนะคะเพื่อนๆค่ะนะ นี่แหละคือที่มาที่ไปของการรักหมารักแมวของคุณหนูยูเคค่ะ นะคะเพื่อนๆก่อนจากกันนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะช่องนี้แชร์ได้ค่ะนะคะ เป็นช่องที่จะมาแชร์ความน่ารักของน้องออกี้แล้วก็แชร์ประสบการณ์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะชิลๆไปนะคะ แยกออกมาจากลูกหนูยูเคนะคะถ้างั้นเดี๋ยวจะมีนะคะดราม่าเกิดขึ้นนะคะว่าทำไมหมาแมวเยอะจังเอาเป็นว่าช่องนี้ช่องสำหรับคนที่อยากรู้คนรักหมารักแมวรักกระต่าย รักสัตว์โลกต่างๆนะคะ บนโลกนี้เอา โลกสวยนะคะ ไม่รู้ว่าโลกสวยโลกไม่สวยแต่ว่าเรารักของเราจริงๆอ่ะเพื่อนๆนะคะ โอเคไปละค่ะจุ๊บๆเดินเวลาเชฟทอมมาเวลาแชมกลับบ้านมานะไอ้เจ้าตัวนี้บอกดีใจดีใจเพื่อนๆโอเคดีใจมากลูกหมูก็ตะกุยตะกุยตะกุยนะคะ ไปละค่ะบ๊ายบาย เพื่อนๆเลี้ยงอะไรกันบ้างเอ่ยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ใครเป็นทาสหมาทาสแมวทาสกระต่ายคอมเมนต์กันมาเอาไปละค่ะ